พี่น้องจ๊ะ หมู่เจ้าเห็นบ่ เห็นนั่น เห็นบักหอยเชอรี่บ่ อ่า หอยเชอรี่ เพิ่นวางไข่ ยายทุมซูมให้ เอฟ ซี เบิ่ง หอยเชอรี่เขาเจ้าวางไข่พี่น้อง อืม อันนี้คือยายทุมซูมซูมให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้ นี่ค่ะ ถ้าบ่ซูมมันสิอยู่ไกลเนาะ พี่น้องคะ นี่ ธรรมชาติ อันนี้คือบ้านสวนยายทุมนอนนาเนาะ แต่นี่ยายทุมก็สิซูมให้ เอฟ ซี เบิ่งว่า หอยเชอรี่เพิ่นฟักไข่ นี่ค่ะ พี่น้องคะ ยายทุมนั่งอยู่เทิงอัน เทิงอันหม่องบ้านเจ้าของเนาะ บ่ได้ บ่ได้ลงไปถ่ายอยู่ในน้ำ เนี่ย ธรรมชาติ สร้างได้ซุอย่างอีหลีพี่น้อง อันนี้คือธรรมชาติสุดๆเลยเด้พี่น้อง หอยเชอรี่กำลังฟักไข่ค่ะพี่น้องคะ ยายทุมตื่นออกมาก็สิประมาณเจ็ดโมงเช้าเนาะ ย่างออกมาไปเทิงไปจุดธูปจุดเทียนนำพร้อมก็เลยย่างมามานั่งอยู่นี่ มาเห็นหอยเชอรี่เพิ่นกำลังฟักไข่พอดีพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติอีหลี ธรรมชาติ สร้างได้ก็ทำลายได้เนาะพี่น้อง บ่เคยเห็นแต่ยายทุมมาอยู่นี่บ่บ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อแหมพี่น้องนี่ นี่ล่ะครั้งแรกในชีวิตของยายทุม นี่ต้นไม้ที่ที่เพิ่นที่เพิ่นวางไข่พี่น้อง ที่เพิ่นเกาะวางไข่ ยายทุมจะบ่ค่อยเว้าเด้อพี่น้องให้ ให้พี่น้องได้ฟังเสียงอัน เสียงนกฮ้องพร้อม เพิ่นวางเสร็จแล้วพี่น้อง เพิ่นกำลังสิไต่ลง วางไข่เสร็จแล้วกำลังจะไต่ไต่ลงค่ะ หลังจากวางไข่เสร็จแล้วพี่น้อง เพิ่นกระตกน้ำป้อมลงไป พี่น้องเห็นบ่ลอยอ่องลอง เดี๋ยวเพิ่นกระจมเด้บัดนี้ หลังจากวางไข่เสร็จแล้ว ค่อยๆจมหายลงไปแล้วพี่น้อง ค่อยๆจมจมน้ำไปหากินได้บ้านนี่ ยายทุมฝากชมคลิปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องยายทุมนอนนาด้วยนะคะ เพื่อชมคลิปดีๆต่อไป คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ